สวัสดีครับ วันนี้น้ำโค้กพาทัวร์ พามาที่กาฬสินธุ์ครั้งที่สอง เพื่อมาทานมื้อเช้าที่ สะพานเทพสุดา โดยเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาดสองช่องทางจราจร เพื่อข้ามเขื่อนลำปาว ระหว่างเกาะมหาราช อำเภอหนองกรุงศรี กับแหลมโนนวิเศษ อำเภอสหขันธ์ ความยาว สองพันสี่สิบ เมตร เริ่มสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วเสร็จในเดือนธันวา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ใช้งบประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท ถือเป็นสะพานที่มีบรรยากาศสวยงาม เหมาะสำหรับการแวะชมวิว และพักผ่อนหย่อนใจ นอกจากนี้ยังเป็นสะพานข้ามน้ำจืด ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย อีก ด้วย แล้วผมก็มาทานมื้อเที่ยง และดื่มอะไรเย็นๆที่ สวนปลายตะวัน ตั้งอยู่ห่างจากตัวอำเภอสมเด็จ ประมาณ สาม กิโลเมตร โดยเป็นคาเฟ่ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นพร้อมทั้งมี อาหาร ขนม และเครื่องดื่ม ไว้ให้บริการ ซึ่งบรรยากาศตกแต่งจัดเป็น สวนป่าธรรมชาติและสวนดอกไม้ สำหรับนั่งหลบแดด พร้อมสูบโอโซน เพื่อรับความสดชื่นและความเขียวขจีจากต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเปลี่ยนบรรยากาศจากบ้านกลางทุ่ง ให้มีสีสัน อีกด้วย แล้วผมก็มาสักการะที่วัดวังคำ ตั้งอยู่ที่บ้านส่งเปือย บนพื้นที่ฝ่าแปดไร่ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมา เมื่อวันที่ เจ็ด มีนา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยเป็นสถาปัตยกรรม จำลองมาจากวัดเชียงทอง ของประเทศลาว ลักษณะเป็นอาคารโบสถ์ หลังคามุก สามชั้นกับมีฉัตรตรงกลางเก้ายอด และหลังคาที่โค้งยาวลงมา จึงทำให้วัดแห่งนี้ ได้รับการยกให้เป็น อันซีนแห่งกาฬสินธุ์นั่นเอง แล้วผมก็มาชมพระอาทิตย์ตกที่ อ่างเก็บน้ำลำพะยัง ตั้งอยู่ที่บ้านส่งเปื่อย และอยู่ห่างจากวัดวังคำประมาณ สาม กิโลเมตร โดยเป็นเขื่อนดิน สูง สิบหกจุดแปดศูนย์ เมตร กว้าง แปด เมตร สันเขื่อนยาว เจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมตร กักเก็บน้ำได้ สามจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อผันน้ำสำหรับใช้ในการเกษตร ประมงพื้นบ้าน และบรรเทาอุทกภัย แถมยังเป็นสถานที่ออกกำลังกาย และพักผ่อนหย่อนใจอีกด้วย แล้วก็พอแค่นี้สำหรับกาฬสินธุ์ครั้งที่สอง ฝากช่วยกันกดติดตามและแสดงความคิดเห็น ขอบคุณมากๆนะครับ